นี่คือข่าวที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้เบราว์เซอร์ Microsoft Edge ไปตลอดกาล Microsoft กำลังเตรียมเปิดตัวฟีเจอร์ความปลอดภัยใหม่ที่จะช่วยปกป้องผู้ใช้จากการติดตั้ง extensions ที่เป็นอันตรายซึ่งมาจากภายนอก หรือที่เรียกกันว่า Sideloading ซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตและมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วมันอันตรายกว่าที่คิดมาก โดยปกติแล้ว Microsoft Edge อนุญาตให้นักพัฒนาสามารถติดตั้ง extensions บนเครื่องของตนเองได้เพื่อใช้ทดสอบก่อนที่จะปล่อยให้ผู้ใช้งานทั่วไปดาวน์โหลดจาก Microsoft Edge Add-on Store ผ่านโหมด Developer Mode และปุ่ม Load Unpack แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือผู้ใช้ทั่วไปก็สามารถติดตั้ง extension จากแหล่งภายนอก ที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยหรือ malware ได้เช่นกัน ซึ่งนั่นคือช่องโหว่ที่อาชญากรไซเบอร์มักใช้โจมตี แม้ว่าเราจะสามารถลบ extensions ที่เป็นอันตรายออกได้ผ่านหน้าจัดการ extensions แต่ในหลายกรณีมันก็สายเกินไปแล้ว เพราะผู้โจมตีอาจหลอกล่อให้ผู้ใช้ติดตั้ง extensions เหล่านั้นไปแล้วเหมือนกับเหตุการณ์โจมตีครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้นับแสนคนในอดีต และที่น่าตกใจคือบางครั้ง extension อันตรายเหล่านี้ยังสามารถถูกบังคับติดตั้งผ่าน Official Store ได้อีกด้วย แต่ข่าวดีคือเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา Microsoft ได้ประกาศในแผนงาน Microsoft 365 ว่า Microsoft Edge จะมีระบบตรวจจับและบล็อก extension อันตรายที่ติดตั้งจากภายนอกโดยอัตโนมัติ แม้ว่าจะยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนว่า Microsoft จะใช้วิธีใดในการระบุ extensions เหล่านี้ แต่ฟีเจอร์นี้มีกำหนดเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับผู้ใช้งานทั่วโลก ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ Edge ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา Microsoft ยังได้ปรับปรุง Publish API สำหรับนักพัฒนา extensions เพื่อเสริมความปลอดภัยให้กับบัญชีนักพัฒนาและกระบวนการอัปเดต extensions อย่างเข้มงวดมากขึ้นนอกจากนี้ยังเริ่มทดสอบฟีเจอร์ใหม่ที่จะแจ้งเตือนผู้ใช้เมื่อ extensions ใดส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของเบราว์เซอร์ Edge เพื่อให้ผู้ใช้สามารถจัดการได้ทันที ไม่เพียงเท่านั้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Microsoft ยังเปิดตัวระบบ Block Scareware ที่ขับเคลื่อนด้วย AI สำหรับ Edge โดยใช้เทคโนโลยี Machine Learning ML ในการตรวจจับและป้องกัน Tech Support Scams แบบเรียลไทม์ผ่านโมเดล ML ที่ทำงานภายในเครื่อง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงจากการถูกหลอกลวงทางออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในเดือนนี้ Microsoft เริ่มเปิดตัวโหมด HTTPS First ใน Microsoft Edge ซึ่งจะช่วยอัปเกรดการเชื่อมต่อจาก HTTP เป็น HTTPS โดยอัตโนมัติ เมื่อเป็นไปได้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการท่องเว็บนอกจากนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน Edge V140 Browser ยังมีฟีเจอร์พักการทำงานของแท็บที่ไม่ได้ใช้งานโดยอัตโนมัติ เพื่อช่วยประหยัดหน่วยความจำและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือฟีเจอร์ใหม่เหล่านี้จะเพียงพอที่จะหยุดยั้งการแพร่กระจายของ extensions อันตรายได้จริงหรือไม่ และเราควรจะเชื่อใจระบบตรวจจับอัตโนมัติมากแค่ไหน คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่ Microsoft จะบล็อก extension จากภายนอกโดยอัตโนมัติ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ที่มา Bleeping Computer https://www.bleepingcomputer.com/news/security/microsoft-edge-to-block-malicious-sideloading-extension/